สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีค่ะ เจอกับพี่อ้อย เช่นเก่าเช่นเดิมจ้า พี่อ้อยก็ปอกกระเทียม วันนี้พี่อ้อยแกงเขียวหวานค่ะทุกคน แกงเขียวหวาน เดี๋ยวพี่อ้อยจะให้ดู แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวาน ปีกไก่ โอ้ แกงเขียวหวานปีกไก่กับ ไข่ต้มค่ะทุกคนวันนี้ เป็นไข่จ้อยปอกกระเทียม ปอกกระเทียมวันนี้ก็ฝนตกค่ะทุกคน เมื่อวานแดดออกวันนี้ฝนตก ในครัวนะคะในครัวก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ในครัว อันนั้นเครื่องล้างจานนั่นน่ะ เครื่องล้างจาน เดี๋ยวเอากระปอกกระเทียมเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จละ มันก็ยังสั่นอยู่นะทุกคนเนี่ยพี่อ้อยจะให้ดูกระเทียม นี่ค่ะทุกคนเพื่อนๆ เสร็จแล้วพี่อ้อยก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็ฝนตกเดี๋ยวพี่อ้อยให้ดูฝน เมื่อวานแดดออกค่ะทุกคน วันนี้ฝนตก โอ้ยมันสั่น ฝนตกค่ะทุกคน เนี่ยเห็นไหม เปียกเห็นไหมเนี่ยฝนตก อันนี้จะเป็นที่ ล้างมือค่ะทุกคน ล้างมือ สำหรับมือแขกพวกฝรั่งค่ะเพื่อนๆ ค่ะทุกคนนี่แหละ ฝนตกเราก็จะไป ฝนตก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  ไหน มาเจอใครเอ่ย นี่ค่ะทุกคนฝนตก ฝนตก เมื่อวานแดดออก แดดออกวันนี้ฝนตกเช่นเดิม เมื่อวานฝนตกวันนี้แดดออก เมื่อวานฝนตกวันนี้แดดออก มันถึงหน้าฝนมันแล้วนะเดนะ เอ๊ะไม่กินข้าวเหรอ แกงเขียวหวานก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาก็ว่าจะกินข้าว อาจจะขุกป่ะนะคะ กินข้าว อุ้ย <laughs> ปรับกล้องใหม่ เอียง อ่า แล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานนานนะ
นานเบื่อ
ไม่ได้ถ่ายเลยนี่ถ่ายแต่ลงช็อตอย่างเดียว โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งพังค่ะเพื่อนๆทุกคนพี่อ้อยนี่แบบว่าพี่อ้อยจะเอาซิมออกถึงอันนี้พี่อ้อยก็ไปทิ่มผิดทิ่มถูกเลยทิ่ม ขึ้นบนมันก็เลย ตายมันก็เลยดับไปเลยจะเป็นแสงแบบว่า เหมือนทีวีเก่าอ่ะปิ๊บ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 เป็นเส้นเป็นเส้นอ่ะเป็นสีเป็นสีค่ะทุกคนเพื่อนๆพี่อ้อยยังไม่ได้เอาไป ซ่อมเลยล่ะ ยังไม่ได้ไปไว้เลยเอ้ยยังไม่ได้ไปไว้นะยังไม่ได้ไปซ่อมนะพูดผิดพูดถูก นี่ค่ะเพื่อนๆ แกงเขียวหวานไก่ต้มเอ้ยไข่ต้ม แต่พี่อ้อยไม่ชอบไก่พี่อ้อยก็เลย ตักผักมานะคะทุกคน มาค่ะทุกคนเพื่อนๆกินข้าวกับพี่อ้อยพี่อ้อยชอบใส่ถ้วยแบบนี้ค่ะทุกคน ฝนเมื่อวานแดดออกอู้ร้อนมากค่ะทุกคน วันนี้ฝนตก กินง่ายๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆค่ะทุกคน ไม่ต้องกินอะไรมากมาย อร่อยค่ะทุกคน อร่อย เสียงน่าจะเสียงดังหน่อยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าติดถนน รถผ่านไปผ่านมา พี่อ้อยเชื่อมน้ำตาลค่ะทุกคนกินข้าวเสร็จพี่อ้อยก็มาเชื่อมน้ำตาลค่ะทุกคน ไว้ปั่นน้ำตาลทรายค่ะเพื่อนๆ เดือดไว้สักพักหนึ่งแล้วนานพอสมควรแล้วค่ะทุกคนได้แล้วค่ะทุกคนพี่อ้อยก็จะปิดแก๊สแล้วค่ะ ปิดแก๊ส น้ำตาลเชื่อมค่ะเอาไว้ใส่น้ำปั่นปั่นผลไม้นี่ค่ะทุกคนเพื่อนๆ ฝนมันหยุดตกไม่ไหมเป็นยังไง ลมแรงค่ะทุกคน ลมแรงมาก วันนี้แต่ละนัดมีทุกวันเลยแต่ว่าวันนี้ฝนตก ฝนตกจังหวัดภูเก็ต เมื่อวานนี้แดดออกค่ะทุกคนวันนี้ก็ฝนตก สลับกันอุ้ย เสียงรถดังๆเนาะ เสียงรถดังมากเสียงรถพม่าค่ะทุกคน เสียงรถพม่ามันชอบเสียงดังมากอันนี้มันต้องรู้สึกมันเย่ๆซะหน่อยนะคะเพื่อนๆซื้อมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายจ้า ลูกฝรั่งมาแล้ว พี่อ้อยก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่อ้อยด้วยนะจ๊ะ เช่นเดิมเช่นเก่าเช่นเดิมจ้า ไปไหนอาจารย์บ๊ายบาย